สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ประวัติศาสตร์ โดยอาจารย์ชุโก๊ร ดาณีสมัน
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลาฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาเรียนรู้กันต่อนะในประวัติศาสตร์อิสลามประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราได้เดินมาถึง อะไรฮะเดินมาถึงในช่วงท้ายแล้วก็ในสงครามตะบูกที่นับว่าเป็นสงครามสุดท้ายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนท่านนบีจะเสียชีวิตพี่น้องท่านนบีได้ทำการดะวะห์ที่นครมักกะฮ์สิบสามปี แล้วก็ต่อมาท่านนบีอพยพมาที่นครมะดีนะห์จนกระทั่ง ได้นับการการอพยพเนี่ยนับเป็นปีที่หนึ่ง แล้วก็ปีที่แปดที่เราได้เรียนรู้กันไปเนี่ยคือปีที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นในตอนต้นปีที่เกิดสงครามสงครามมุตะห์ แล้วก็เกิด ในตอนกลางปีช่วงเดือน รอมฎอนเกิดการพิชิตนครมักกะห์หลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขึ้นไป ทำสงครามกับพวกฮาวาซิน ที่สงครามฮูเนนหลังจากนั้นท่านนบีก็ได้ทำการล้อมตออิฟล้อมเมืองตออิฟที่พวกฮาวาซินได้หนีเข้าที่ตออิฟไป แล้วมีพวกซะกีฟ นะ นี่คือเหตุการณ์ที่เหตุการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นใน ปีที่แปดแห่งการอพยพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและในครั้งนี้เนี่ยเรามาถึงปีที่เก้า มาถึงการ เดินทางมาถึงการ เดินทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถึงในปีฮิจเราะห์ศักราชที่เก้าได้เกิดเกิดสงครามสงครามตะบูกพี่น้องตะบูกเนี่ยเป็นสถานที่ที่ห่างจากนครมะดีนะห์ไปประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยกิโล นะซึ่งใน ในตอนครั้งนั้นเนี่ยในตอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิตอยู่เนี่ยการเดินทางก็นับว่าเป็นการการยากลำบากนะซึ่งต่างกับตอนนี้ตอนนี้ถ้าเราเดินทางหกร้อย เจ็ดร้อยกิโลเนี่ยก็คงใช้เวลาเพียงแค่หกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงนะแต่ในตอนเดินทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางด้วยกับการมีมีมีม้าเพียงไม่กี่ตัวมีอูฐเพียงไม่กี่ตัวแล้วก็ที่เหลือก็ทำการเดินเท้าแล้วเรามาดูว่าการเดินทัพไปของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและการเตรียมเตรียมทัพเนี่ย จะเป็นอย่างไร ใน ปีฮิจเราะห์ศักราชที่เก้าได้มีข่าวมาถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ชาวโรมเนี่ยได้เตรียมเตรียมกองทัพในการทำสงครามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะแล้วก็ฮิรอกฮิรอกที่เป็นจักรพรรดิแห่งโรมเนี่ยเขาก็ได้เตรียมเตรียมกองทัพที่ใหญ่ นะซึ่งมีจำนวนทหารในกองทัพนั้นเนี่ยนะ สี่หมื่น คน แล้วเขาก็ มีการเชิญชวนบรรดาเผ่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นเผ่าลาคมเผ่ายูดามและก็เผ่าอื่นๆจากพวกพวกนัศรอที่เป็นเป็นชาวอาหรับพี่น้องดังที่เราได้รู้กันนะว่าในคาบสมุทรอาหรับเนี่ยนะคาบสมุทรอาหรับเนี่ยมีมีชาวอาหรับที่ที่ทางตอนทางตอนเหนือเนี่ยอาหรับที่ติดอยู่ติดกับทางทางดินแดนชามเนี่ยเขาก็จะ อะไรฮะจะ มีการมีการได้รับผลได้รับผลจากการการได้อยู่ร่วมกับพวก ได้อยู่ติดกับดินแดนนอซอรอดินแดนพวกคริสเตียนเนี่ยก็อาจมีอาหรับบางเผ่าที่ไป เป็นพวกเป็นพวกคริสเตียนไป เพราะนั้นอาหรับเหล่านี้เนี่ยอาหรับที่เป็นเป็นนอซอรอที่เป็นคริสเตียนเนี่ยก็บางเผ่าได้เข้าร่วม นะเข้าร่วมในกองทัพกับกองทัพของพวกพวกโรมและพวกเขาได้เดินทางไปจนถึงนะพวกกองทัพเนี่ยนะกองทัพของพวกโรมเนี่ยที่ได้เดินทางต้องการที่จะบุกมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเดินทางมาจนถึงบัลกอนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาที่ท่านได้รู้ข่าวการเดินทัพมาของพวกของพวกโรมท่านนบีก็เลย ได้ได้มีการ ออกคำสั่งนะการตกลงว่าจะ ทำการอะไรฮะจะทำการออกไปทำสงครามกับกับพวกโรม ซึ่งถือว่าเป็นเป็นอะไรฮะเป็นสงครามที่จะเป็นตัวเป็นตัวชี้วัดเลยนะระหว่างมุสลิมกับ พวกพวกโรม ใน สงครามครั้งก่อนเนี่ยพี่น้องในในสงครามมุตาในที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งกองทัพไป ที่บรรดาซอฮาบะห์ได้ต่อสู้กันอย่างอย่างเหน็ดเหนื่อย และท่านคอลิดบินวาลีดก็เป็นผู้ที่ นำชัยนะเป็นคนที่นำทัพแล้วก็นำชัยมาให้กับบรรดามุสลิมแต่ในชัยชนะครั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่การได้รับชัยชนะแบบที่อะไรฮะชัยชนะในในตรงกลางสมรภูมิแต่เป็นเขาเรียกว่าเป็นชัยชนะในการในการอะไรฮะในการทำให้ศัตรูเสียขวัญและก็ถอยทัพไป นะศัตรูมีจำนวนมากกว่าเยอะแต่ว่าคอลิดสามารถที่จะทำให้ศัตรูเสียขวัญและเกิดความกลัวแล้วก็ถอยทัพไปคอลิดก็เลยถอยทัพกลับนะก็เลยดึงดึงทัพกลับมานี่ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในชัยชนะแล้วเวลาที่พวกโรมได้ รบ นะนับว่าถอยทัพหนีบรรดามุสลิมนะแพ้พ่ายแพ้เนี่ยเขาก็เลย มีการวางกองทัพแล้วก็อยากจะมาเอาคืนกับ กับบรรดามุสลิมนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยเตรียมจัดเตรียมกองทัพแล้วก็ อะไรฮะ ท่านนบีประกาศกับบรรดาซอฮาบะห์ว่า ท่านนบีจะออกจะไปทำสงครามกับ พวกพวกโรมที่ได้จัดกองทัพออกมาเพื่อมาจัดการท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีก็ส่งสารไปหาเผ่าต่างๆของชาวอาหรับแล้วก็ส่งสารไปหา พวกอะไรฮะส่งสารไปหาพวกชาวเมือง นครมักกะฮ์ แล้วท่านนบีใช้อะไรฮะใช้สำนวนเพื่อให้พวกเขาเนี่ยได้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 อะไรฮะรู้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไปทำทำสงครามแล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยเวลาฟังดูอาจจะไม่รู้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไปทำสงครามกับพวกโรมเพื่ออะไรฮะเพื่อเพื่อข่าวนี้เนี่ยจะได้ไม่ต้องหลุดไปถึงถึงพวกโรม เวลามุสลิมได้ยินคำสั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาก็มีความมีการรีบในการที่จะตอบรับการดะวะห์การเชิญชวนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการไปทำสงครามในครั้งนี้แล้วก็เลยมีการเตรียมตัวในการที่จะ ออกสงคราม เผ่าต่างๆที่ท่านนบีได้ส่งจดหมายส่งสารไปเรียกที่นครมะดีนะห์เนี่ยคือศูนย์บัญชาการก็คือหรือที่เรียกว่าเป็นเป็นนะฮะเป็นเป็นเมืองหลวงของอิสลาม นครมะดีนะห์ แล้วท่านนบีได้ส่งสารออกจากนครมะดีนะห์ไปหาเผ่าตามไปหาอาหรับตามตามตามเผ่าต่างๆแล้วก็ได้มีการตอบรับ บรรดาเผ่าต่างๆเวลาได้ยินคำคำคำสั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็นะฮะ ต่างฝ่ายต่างก็เข้ามาหาท่านนบีที่ที่นครมะดีนะห์แล้วท่านนบีก็ใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยหรือบรรดากองทัพเนี่ยเตรียมนะฮะเตรียมความพร้อม มีอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าอันจัดบินบินกัยสนะคนนี้เป็นเป็นหนึ่งในพวกมุนาฟิกีน นะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับบอกกับเขาว่า ในปีนี้เนี่ยนะท่านนบีเนี่ยถามว่าในปีนี้เนี่ยนะ เจ้าจะมีอะไรฮะมีความมีความกล้าหาญในการที่จะไป ไปต่อสู้กับ กับพวกโรมไหม นะ มีความกล้าหาญในการไปต่อสู้ไหมเขาบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์อาวะตะดัลลี วะลาตัฟตินนี คนนี้ก็เลยบอกว่าใครฮะจัดบินกัยสก็บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้รอซูลของอัลลอฮ์ ท่านขอให้ท่านท่านอนุมัติให้ฉันไหมหมายความว่าจะขอไม่ไม่ไม่ไปออกสงคราม และบอกท่านนบีว่าอย่าอย่าให้ฉัน ไปเจอกับฟิตนะห์เลย ดูการอ้างของคนที่จะไม่ไปร่วมสงครามนะเขาก็อ้างว่าในการออกสงครามเนี่ยในการออกไปต่อสู้ในในสมรภูมิในสงครามของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย มันทำให้เขาเกิดฟิตนะห์เพราะอะไรฮะเขาบอกว่าพวกโรมเนี่ยเป็นเป็นพวกที่มีอะไรมีผู้หญิงสวยมีมี บรรดาสตรีที่อยู่ในในในที่ออกมาในสมรภูมิเนี่ยเป็นคนที่สวยงามเพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปเนี่ยเขาเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย นะ มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายเพราะฉะนั้นเขาเขาขอไม่ไปดีกว่าถ้าไปแล้วจะเกิดจะเกิดฟิตนะห์ถ้าหากว่าได้เห็น หญิงสาวของพวกของพวกโรมและเดี๋ยวเขาจะอดทนไม่ได้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยเลยนะฮะเลยหันหลังออกหันหลังออกจากพวกเขา นะแล้วก็แล้วก็บอกว่าอืม ก็คือปล่อยเข้าไป นะดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์หนึ่งที่พระองค์ได้บอกว่ามินฮุมมันยะกูลุซันมันยะกูลุซัลลีวะลาตัฟตันนีมีบางคนที่บอกว่า ให้ ท่านนบีอนุมัติให้เขาหน่อยคือขออนุญาตขออนุญาตท่านนบีว่าไม่ไม่ออกสงครามด้วยได้ไหม จะได้ไม่ต้องไปเกิดฟิตนะห์อาลาฟินฟิตนะติซะกอตู นะและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่านั่นนะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าพึงทราบไว้เถิดว่าในเรื่องของฟิตนะห์เนี่ยมันก็ทำให้ตกไปว่าอินนะญะฮันนัมละมุฮีตะตุมบิลกาฟิรีนและแท้จริงนรกญะฮันนัมนั้นจะเป็นนรกที่เต็มไปด้วยบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาบรรดากาเฟร กลุ่มชนหนึ่งจาก พวกมุนาฟิกีนอันนี้คือคนหนึ่งนะพี่น้องพวกญัดบินกัยสและก็พวกพ้องของเขาอ้างอ้างเหตุผลอ้างว่า ถ้าเข้าไปเนี่ยจะเกิดฟิตนะห์อัลเลาะห์ตะอาลาจึงลงอายะห์กุรอานลงมาในการในการตำหนิพวกเขา อีกกลุ่มหนึ่งได้ได้บอกกับบอกกับบรรดาผู้พ้องเขาว่าลาตัมฟิรูฟิลฮารพวกเจ้าอย่าไม่ต้องออกสงครามหรอกในช่วงในช่วงหน้าร้อนหมายความว่าในตอนที่ท่านนบีได้เชิญชวนในการออกสงครามเนี่ยเป็นช่วงหน้าร้อนและในดินแดนอาหรับเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าเวลาถึงหน้าร้อนเนี่ยจะร้อนมากร้อนจัด นะ ร้อนจัดมากเนี่ยสำหรับดินแดนดินแดนทะเลทรายเนี่ยทีนี้เมื่อเวลามุนาฟิกได้บอกว่าพวกเจ้าอย่าออกไปตอนตอนที่อะไรฮะตอนที่ มันมันมีความร้อนจัดๆเลยอัลเลาะห์ตะอาลาจึงประทานอายะห์กุรอานลงมาว่าวะกอลูลาตันฟิรูฟิลฮาร พวกเขาทั้งหลายได้พากันบอกว่าพวกเจ้าอย่าออกไปในตอนในตอนแรกในตอนที่มันที่มันร้อนกุลอัลเลาะห์จึงสั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ากุลบอกกับพวกเขาไปเถอะว่านารุญะฮันนัมอะชัดดุฮัรรอนรกญะฮันนัมนั้นเป็นสิ่งที่ ร้อนยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นในเหตุการณ์ครั้งนี้พี่น้องในปีฮิจเราะห์ศักราชที่เก้าในสงครามตะบูกเนี่ยท่านนบีได้บอกบรรดาซอฮาบะห์ในการเตรียมกองทัพออกไป ก็ยังมีบางคนที่เป็นหนึ่งในมุนาฟิกนะมุนาฟิกที่นครมะดีนะห์มุนาฟิกคืออะไรพี่น้องมุนาฟิกอิอ์ติกอดีเนี่ยมุนาฟิกทางด้านการการศรัทธาเนี่ยคือคนที่กลัว กลัวอิสลามแต่ว่าในใจเขาเนี่ยไม่รับอิสลามแต่ว่ากลัวอิสลามเลยทำให้อะไรฮะเขาต้องกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวปฏิญาณกล่าวชะฮาดะห์พอเวลากล่าวชะฮาดะห์แล้วเนี่ยในใจของเขาเนี่ยไม่ได้มีการศรัทธาเพราะเวลาที่มีการปฏิบัติที่ต้องการ อีหม่านที่เข้มแข็งเนี่ยอย่างเช่นการการการดำรงละหมาดเขาก็จะละหมาดแบบแบบที่ขี้เกียจในการออกสงครามออกสมรภูมิเนี่ยที่ต้องการการต่อสู้เขาก็จะพยายามหาข้ออ้างนะกลุ่มหนึ่งหาข้ออ้างด้วยกับการอะไรฮะบอกว่าอย่าไม่อยากโดนฟิตนะห์เรื่องผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าฉัน บอกว่าไม่อยากออกไปตอนตอนที่มันร้อนๆแล้วก็ยังบอกคนอื่นว่าอย่าออกไปในตอนที่มันมันมันร้อนๆเลยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อมาเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสั่งให้บรรดาซอฮาบะห์ สั่งให้บรรดามุสลิมเนี่ยทำการเตรียม เตรียมอะไรฮะพี่น้องหนึ่งเตรียมตัวของเขาสองเตรียมเสบียงนะแล้วท่านนบีก็เชิญชวนบรรดาซอฮาบะห์ในการที่จะ อะไรฮะบริจาคนะเชิญชวนในการบริจาคเพื่อกองทัพนี้จะได้มีมีเสบียงและนี่คือแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการระดมทุน ในการระดมทุนในการทำงานศาสนาเพราะฉะนั้นพี่น้องเวลาที่เราเราต้องการทำงานศาสนาเพื่อเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะไม่ได้มีอะไรเข้ามาแฝงไม่ได้มีผลประโยชน์ไม่ได้มีอะไรแฝงเข้ามานะถ้าหากว่าเราทำงานศาสนาซึ่งเราเป็นคนที่เสียสละด้วยกับด้วยกับร่างกายของเราด้วยกับตัวของเราในการที่จะเดินงานศาสนาซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์ได้เสียสละตัวของท่านแล้วก็ เชิญชวนคนที่มั่งมีเชิญชวนคนที่อะไรฮะอยากจะบริจาคอยากจะบริจาคเพื่อการออกสงครามในครั้งนี้เนี่ย เวลาท่านนบีได้เชิญชวนบรรดาซอฮาบะห์ทำการบริจาคเนี่ยอุสมาน อุสมานได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร้อมกับเงิน หนึ่งพัน ดีนาร์ เอาใส่เอาใส่ผ้ามาเลย นะตอนท่านนบีได้เตรียมกองทัพนี้เนี่ยกองทัพในสงครามตะบูกเนี่ยจะถูกเรียกว่าญัยชุนอุสเราะห์ กองทัพที่อะไรฮะมีความยากลำบากเพราะอะไรเพราะว่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยได้ได้ทำการเตรียมกองทัพกันแบบแบบที่มีความ มีความยากลำบากนะอุสมานได้นำมา หนึ่งพัน ดีนาร์แล้วก็เอาวางลงไปในอะไรฮะใส่ไปใน ในห้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็ อะไรฮะเอามือเนี่ยจับนะดีนาร์ที่ท่านอุสมานบินอัฟฟานได้เอามาเอาเอามาให้แล้วท่านนบีก็ได้บอกว่ามาดรอุสมานมาฟะอะละบะดัลยอมอุสมานเนี่ยไม่มีอะไรมาทำอะไรเขาได้แล้วหลังจากในสิ่งที่เขาได้ทำในวันนี้เนี่ยนะไม่มีอะไรมาทำมามามาทำอะไรเขาได้และหะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีบิอิสนาดโดยสายรายงานที่ฮะซันสายรายงานที่ใช้เป็นหลักฐานได้นะ มี การรายงานนะซอฮาบะห์ท่านอับดุลเราะห์มานบินคับบาบอิบนอารัต ได้บอกว่าได้รายงานนะว่าชะฮิดตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะยะฮุซุอะลาตัจฮีซิญัยชินอุสเราะห์ ฉันได้ได้เห็นเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตอนที่ท่านนบีได้ทำการส่งเสริมการเตรียมกองทัพ ญัยชุนอุสเราะห์ กองทัพที่มีความ มีความยากลำบากเนี่ยคือกองทัพในสงครามตะบูกเนี่ยท่านอับดุลเราะห์มานบินคับบาบได้ได้เล่าฟะกอมอุสมาน นะอุสมานก็ได้อุสมานบินอัฟฟานอุสมานก็ได้ลุกขึ้นฟะกอลยารอซูลุลลอฮ์แล้วอุสมานก็ได้บอกว่าอะลัยยะมิอะบะอีร บิอะฮลาซิฮาวะกตาบิฮาฟีซะบีลิลลาห์ อุสมานได้บอกว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์ ฉันมีมีอูฐอยู่ห้าตัว นะ พร้อมกับอะไรฮะพร้อมกับสินค้าที่อยู่บนหลังอูฐเนี่ยให้ท่านนบีเอาไปเลยในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อมาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทำการทำการอะไรฮะส่งเสริมอีกเชิญชวนอีกนะเชิญชวนในการในการช่วยกันเตรียมกองทัพ นะในการเตรียมกองทัพอุสมานบินอัฟฟานก็บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ อะลัยยะมิอะตาบะอีรบิอะฮลาซิฮาวะอักตาบิฮา อุสมานก็เอามาอีกบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันมีอีกอูฐอีกสองร้อยตัว นะอูฐอีกสองร้อยตัวพร้อมกับ สัมภาระที่อยู่ข้างบนหลังอูฐเนี่ย ฟีซะบีลิลละห์นะฉันขอมอบมันในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทำการเชิญชวนอีกส่งเสริมอีกอุสมานก็นำสิ่งที่เขามีมามาทำการมาทำการออกไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอับดุลเราะห์มานบินเอาฟได้บอกว่าฟะอะนะรออัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอับดุลเราะห์มานบินเอาฟนะอับดุลเราะห์มานบินคับบาบได้บอกว่าฟะอะนะรออัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยันซิลุอานิลมิมบัรวะฮุวะยะกูล อับดุลเราะห์มานได้บอกว่าฉันเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลงจากมิมบัร โดยท่านนบีได้บอกว่ามาอะลาอุสมานมาฟะอะลาบะดะฮาซิฮิอุสมานเนี่ยไม่มีอะไรมา ทำอะไรเขาได้แล้วหลังจากสิ่งที่เขาได้ทำหลังจากวันนี้เนี่ยนะไม่มีอะไรมาทำอะไรกับ กับ อุสมานได้นะ อันนี้คือ คือใครฮะนี่คือซอฮาบะห์ที่แข่งขันกันในเรื่องของการการบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและใน คนที่อยู่ มีบรรดาซอฮาบะห์อีกมุมหนึ่งนะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือยัดอันยัดบินกัยสนะยัดบินกัยส อ่าไม่ใช่ซอฮาบะห์นะนะ คนที่อยู่ตรงข้ามกับยัดบินกัยสที่เป็นมุนาฟิกเนี่ยที่เราได้กล่าวไปเมื่อตอนข้างต้นเนี่ยว่ายัดบินกัยสเป็นคนที่อะไรฮะมาขอมาอ้างกับท่านนบีมาบอกว่าเขากลัวจะเกิดกลัวจะเกิดฟิตนะห์แต่มีคนที่ซอฮาบะห์ที่มีความมีความอะไรฮะอยากในการที่จะออกในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออาลาบะห์ อาลาบะห์บินเซด เขาได้ละหมาดในยามค่ำคืนแล้วก็ ร้องไห้ในละหมาดในยามค่ำคืนของเขาเนี่ยแล้วเขาก็ได้บอกว่าอัลลอฮุมะอินนะกะ กอดอามัรตะบินจิฮาดโอ้อัลลอฮ์ แท้จริงพระองค์นั้นเนี่ยพระองค์ได้ทรงใช้ให้มีการมีการจิฮาดมีการออกสงครามออกต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์วะรอกิบตุฟี แล้วฉันเนี่ยอยากจะได้ทำการอยากทำการออกออกจิฮาดเหมือนกัน ซุมมะลัมตัจอัลอินดีมาอะตะกวาบิฮิมะอะรอซูลิกะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ให้ฉันได้มี อะไรฮะมีสิ่งที่ฉันจะเอาไปออกสงครามพร้อมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลัมตัจอัลฟียะดีฟียะดัยรอซูลิกมายะฮมิลุนีอะลัยและอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ไม่ได้ให้ในมือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีสิ่งที่จะให้ฉันได้ได้แบกไปด้วยคือในอาการออกสงครามเนี่ย ออกไปออกไปสงครามเนี่ยออกไปพร้อมกับอะไรฮะการการเสียสละสิ่งที่เขามีอยู่หมายความว่าเวลาจะออกสงครามเนี่ยต้องมีมีอาวุธมีความพร้อมมีเสบียงไปมีอะไรไปไม่ใช่ออกไปแต่ตัวเปล่าแล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรไปเลยก็กลายไปเป็นอะไรฮะจากการที่จะไปเป็นเป็นคนที่ไปช่วยในสงครามกลับกลายไปเป็นไปเป็นไปเป็นภาระเพราะฉะนั้นคนนี้เนี่ยอาลาบะบินเซดเนี่ยก็ได้ได้ บอกกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาต่ออัลเลาะห์ต่อต่อต่ออัลเลาะห์ตะอาลาว่าในวันที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้พวกเราออกญิฮาดฉันไม่มีอะไรแล้วก็ท่านนบีก็ไม่มีอะไรที่จะให้ฉันให้ฉันได้ถือเพื่อออกสงครามว่าอินนีอัตซัดดักอะลากุลลิมุสลิมินบิกุลลิมัซละมะตินอัศาบะนีฟีฮาเพราะนั้นเขาก็เลยหา ผลบุญที่เขาจะได้ทำก็คือฉันขอซอดะกอฮ์ให้กับมุสลิมทั้งหมดเลยนะขอมอบให้กับมุสลิมทั้งหมดเลยมอบอะไรฮะมอบการอภัยให้ใครที่เคยอาธรรมฉันเนี่ยฉันขอฉันขออภัยให้เขาหมดเลยไม่ว่าใครที่เคยละเมิดในเรื่องของทรัพย์สมบัติของฉันในเรื่องของการ ละเมิดในเรื่องร่างกายของฉันหรือว่าในเรื่องเกียรติยศศักดิ์ศรีของฉันใครที่เคยละเมิดเนี่ยฉันขออภัยให้เขาทั้งหมดเลยนะเพราะนั้นคนคนนี้เนี่ยพี่น้องอาลาบะบินเซดเนี่ยเป็นคนที่ยากจนแล้วก็ออกสงครามออกมาพร้อมกับท่านนบีอยากจะออกออกมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อต้องการการ ออกสงครามพร้อมกับท่านนบีแล้วท่านนบีก็บอกกับพวกเขาว่า ลาอาจิดุมาอะห์มิลุกุมอะลัยฉันไม่มีอะไรที่จะให้ที่จะให้เจ้าได้ถือออกสงครามไป เพราะนั้นพวกคนเหล่านี้เนี่ยพวกอาลาบะและก็พรรคพวกของเขาเนี่ยก็ กลับไปนะพอมาหาท่านนบีแล้วท่านนบีบอกว่าฉันไม่มีอะไรให้ให้เจ้าได้ถือออกสงครามไปเขาก็เลยกลับไปโดยที่ตาของเขาเนี่ยเปี่ยมไปด้วยน้ำตาได้นองหน้า นะโดยที่เขาเสียใจในการที่เขาไม่มีอะไรที่จะมาบริจาคไม่มีอะไรที่จะมาถือในการออกสงครามในสมรภูมิของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอเวลา ชายคนนี้ได้ออกมาอยู่อยู่กับใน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 ผู้คนนะอยู่ในหมู่ฝูงชนเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ได้ถามว่า ใครเป็นคนที่ซอดากอฮ์เมื่อคืน นะเมื่อคืนใครเป็นคนที่ซอดากอฮ์ไม่มีใครนะไม่มีใครเป็นคน ไม่มีใครออกมานะท่านนบีก็ถามอีกว่าใครเป็นคนที่ซอดากอฮ์เมื่อคืนให้ลุกขึ้น แล้วก็อาลาบะก็ได้ลุกขึ้นไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกกับท่านนบีในสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นว่าเขาไม่มีอะไรจะ บริจาคเขาก็เลยทำการอะไรฮะมอบนะอภัยให้กับคนที่ทำการซอเลมกับเขาทำการละเมิดต่อไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติของเขาหรือว่าร่างกายเขาหรือว่าเกียรติยศศักดิ์ศรีของเขาเขาอภัยให้กับพี่น้องมุสลิมทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเรามาพบกันต่อนะในเรื่องราวของสงครามตะบูกที่ เป็นสงครามสุดท้ายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโก๊ร ดาณีสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม